สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์สำหรับคลิปนี้ เอก็จะมาทำคลิป แรนดอมใน หัวข้อที่ว่า คนที่ มีประเด็นกับคุณ คุณอาจจะไป มีปัญหาอะไรกับใครบางคน คนที่เขา มีประเด็นกับคุณ คนที่เขาแบบ เป็นคนไม่ดี เป็นคนพาล คุณจะตั้งรับยังไง คนที่เป็นประเด็นกับคุณ จะเล่นงานคุณไหม จะรับมือกับคนพาลสันดานหยาบ อย่างไรดี เราก็จะใช้ไพ่ ทาโร่2ชุด เปิดทำนายดวงให้ เอจะใช้ไพ่ แม่มด ไวศาสตร์ทารอตดูว่า คนที่เป็นประเด็นกับคุณเนี่ย เขาจะ กลับมาเล่นงานคุณไหม ทั้งหมด7ใบค่ะ คนที่เป็นประเด็นกับคุณเขาจะกลับมา เล่นงานคุณไหม และเอ๋จะใช้ไพ่ออปโพไซต์ดูว่า ท่านจะ ตั้งรับ อย่างไร คนคนนี้เขาเป็นคนที่มีอาการทางจิตนะ เพราะว่ามันมี แฮงแมน ดูบทสรุปสิ ถ้าถามว่า เขาจะกลับมา เล่นงานคุณไหม คำตอบก็คือเขาก็เล่นนะ แล้วมันเหมือนจะเล่นไปทางพวก ไสยศาสตร์มนต์ดำด้วยอ่ะ เขาเล่นงานคุณแน่นอนอ่ะเนี่ยสองใบเนี้ย เห็นไหม เนี่ยพรานป่า พรานป่าแล้วก็กับพวกไอเนี่ยอสูร เนี่ย อสูรเนี่ย ขี่หมูป่า อสูรตัวเขียวขี่หมูป่ามีคนคอยแอบดูแล้วก็มีคนลุมเล้า อันนี้ก็จะเป็นคนเจ้าเล่ห์พ่อมด หมายถึง คนที่เจ้าเล่ห์ฉลาดแบบแกมโกง อันนี้ก็คือเป็นคนที่ เขามีอาการทางจิตนะ แฮงแมนเนี่ยเป็นคนที่มีอาการทางจิต ก็คือคุณไปทะเลาะกับคนที่ ฉลาด เจ้าเล่ห์แล้วก็ เป็นคนที่มีอาการทางจิต จริงๆคนแบบนี้เอ๋เคยเจอนะ มันก็จะเป็นพวก เฒ่าหัวงู คนบ้าๆบอๆ เขาแกล้งคุณชัวร์ บางสิ่งบางอย่างที่คนคนนี้ได้ ตั้งใจ จะทำเนี่ย เขาก็ทำได้ ไม่สำเร็จ เพราะว่าบทสรุปเนี่ย มันได้ไพ่ดี แสดงว่าเขาก็ทำไม่ได้ คนคนนี้อาจจะเป็นคนราศีมังกร ราศีกัน เป็นชาวราศีมังกร เป็นชาวราศีกัน เป็นชาวราศีพฤษภ อาจจะเป็นคนปีหมู เป็นคนปีหมู เป็นชาวราศีธาตุดิน แล้วก็ จุดมุ่งหมายของเขาเนี่ย เหมือนเขาอะต้องการผลประโยชน์จากคุณแล้วมัน ก็ไม่ได้ บทสรุปเนี่ยมันได้ไพ่ค่อนข้างดีอะมันเป็นไพ่ เนี่ยสองถ้วย บทสรุปก็คือว่าทุกอย่างมันก็ จะ จบลงด้วยดี ด้วยความที่ สู้กันแล้วก็มันจะมีฝ่ายหนึ่งอะได้มงกุฎชนะ แต่ถามว่า บุคลิกของคนคนนี้เขาเป็นคนแบบไหน คนคนนี้อาจจะเป็นชาวราศี ธาตุไฟก็ได้ แต่ว่าเอ๋ดูจากไพ่แล้วเนี่ย เอ๋กลับมองว่า เขาก็ มีความทุกข์ในใจมากอะ คนคนนี้มีอุปสรรคขวากหนามในการดำเนินชีวิต เกิดเรื่องอื้อฉาวที่น่าอับอายโดยไม่คาดคิด เป็นคนเชื่อเรื่องโชคลาง แล้วก็ตัวเขาเองต้องหาเลี้ยงตัวเองด้วยความลำบาก ไม่ได้รับความช่วยเหลือจากใคร มีศัตรูคอยกลั่นแกล้ง คนคนนี้เป็นคนที่สูบบุหรี่จัด ชอบดื่มเหล้า ทุกวันนี้เขาก็มีปัญหารุมเร้า และก็มีการทะเลาะวิวาทขัดแย้ง ถูกนินทาว่าร้ายจนอื้อฉาว ภายในกลุ่มเพื่อนและเพื่อนร่วมงาน คนรอบข้างของคนคนนี้เขาก็ตั้งตัวเป็นศัตรู เขาก็ประสบกับความยุ่งยากในหลายๆด้าน แล้วก็คนคนนี้ก็มีอาการทางจิต คนคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีธาตุดิน แล้วก็อาจจะเกิดปีเนี่ย อาจจะเป็นชาวราศีมังกรที่เกิดปีหมู อ้าว เป็นชาวราศีมังกรเกิดปีหมู เขาทุกข์ใจเรื่องคุณมากนะ จะว่าเขามีอาการทางจิตก็ได้ แต่ทำไมไพ่มันขึ้นเหมือนกับว่า เหมือนเขาอยากจะคืนดีกับคุณวะ เนี่ย เหมือนมันเป็นไพ่แห่งความปลองดองอ่ะ มันเป็น Two of Cups ก็คือแบบ เหมือนเขาอยากจะคืนดีกับคุณน่ะ ไหนลองดูเพิ่ม จุดประสงค์ของเขาอะต้องการอะไร เนี่ย ได้8ดาบ เหมือนเขา คนคนนี้ต้องการที่จะคืนดีกับคุณ แล้วมันเป็น8ดาบ แสดงว่าไม่ได้มีความจริงใจกับคุณ อยากจะคืนดีกับคุณเพื่อผลประโยชน์บางอย่าง คนคนนี้เขาเป็นคนที่เชื่อเรื่อง ดูดวงอ่ะ เขาเป็นคนที่เชื่อเรื่องโหราศาสตร์ เชื่อเรื่องลี้ลับ เป็นคนชอบดูดวง เป็นคนที่มีความเชื่อในเรื่องผี เรื่องลี้ลับ ถ้าถามว่าเขาคิดร้ายคุณไหม คำตอบเขาก็คิดร้ายแน่นอน เราก็มาดูเพิ่มนะคะ เนี่ยได้มังกรอีกแล้ว ไม่ใช่มังกรธรรมดานะ ไอ้มังกรตัวเนี้ย ใครเคยดูหนัง ฮอบบิทบ้าง เป็นมังกรบ้าสมบัติ เนี่ย ทองคำเต็มเลย แล้วก็มีถ้วยแวววาว เนี่ย เป็นคนที่แบบ เป็นชาวราศีมังกร ที่รวยนะ เป็นชาวราศีมังกรที่แม่งโคตรจะรวย เอ๋ว่าคนคนนี้น่าจะเป็นชาวราศีมังกรนะ แล้วก็ เขาไม่ได้รวยธรรมดานะ เขาเป็นคนทำงานเก่งด้วยนะ เนี่ย คนแคะ เขาเป็นคนทำงานเก่งด้วยนะ เป็นชาวราศีมังกรผู้มั่งคั่งร่ำรวย อ้าว ได้ราชามังกร คนคนนี้ เป็นชาวราศีมังกร เป็นชาวราศีมังกร เป็นคนรวย เป็นคนทำงานเก่ง แล้วก็เป็นระดับผู้บริหาร เป็นเจ้าของธุรกิจ เขาโกรธคุณมากเลยนะคนเนี้ย Wheel of Fortune เขาโกรธคุณมาก แต่ทำไมไพ่มันขึ้นว่า เขาอยากจะแต่งงานมีลูกกับคุณนะ เนี่ย เหมือนอยากจะมีลูก อยากจะ Wheel of Fortune คืออยากจะคืนดีด้วย Two of Cups ก็คือแบบเหมือนเขายังรักคุณอยู่ Queen of Pentacles เหมือนคุณน่ะ เป็นคนที่สวยและรวยมาก แล้วคุณหน้าตาดีมาก เหมือนคนคนนี้เขาอยากจะชวนคุณไปเที่ยวโบราณสถาน เหมือนอยากจะโทรมา แต่ตัวเขาเองเขาก็เป็นคนที่ มีบุคลิก เงียบขรึม สันโดษ คนคนนี้เป็นผู้ชาย ราศีธาตุดิน อาจจะเป็นราศีมังกร ราศีกัน ราศีพฤษภ เขาอายุน้อยกว่าคุณ แล้วก็เป็นคนที่ เรียนเก่ง เป็นคนฉลาด เป็นคนสนใจเรื่องเร้นลับด้วย เหมือนเขาอยากจะชวนคุณไป เนี่ย เหมือนผู้ใหญ่กับเด็กอะ เหมือนเขาอยากจะชวนคุณไปเที่ยวอะ เขาก็ เขาก็โกรธคุณนะคนเนี้ย โกรธคุณมากด้วย แต่เขา คนคนนี้โกรธคุณมาก แต่เขาอยากจะคืนดีกับคุณอะ ทีนี้เราก็มาดูว่า คุณจะตั้งรับกับคนคนนี้ยังไง จริงๆคนคนนี้เอ๋มองว่าเขาเป็นคนรวยนะ เป็นระดับเจ้าของธุรกิจนะ อาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้ เป็นคนหน้าตาดี ฐานะร่ำรวย เป็นคนมีตังค์ เหมือนเขาจะมีอาการทางจิตด้วยนะ เป็นโรคเครียด โรคหวาดระแวง เป็นคนที่ดื่มเหล้าจัด ชอบดูดบุหรี่ ทีนี้เรามาดูว่าคุณจะ ตั้งรับกับคนแบบนี้ ได้ไหม คุณจะตั้งรับยังไง เอ๋ว่าคุณไม่ตั้งรับอะคุณวิ่งหนี ในความรู้สึกเอ๋นะ เป็นอารมณ์แบบ กูหนีดีกว่า อะไรแบบเนี้ย เหมือนคุณแบบ เนี่ย คุณเป็นราชินีดาบที่ พร้อมจะเอา ดาบอันทรงพลังที่มีอยู่ในมือ ฟันแม่งซะเลย คุณก็ไม่ใช่คนธรรมดาหรอก คุณเป็นคนที่แบบ คุณเป็นคนรักความยุติธรรมนะ แล้วคุณเป็นคนที่ดื้อด้วย คุณเป็นคนที่รักความยุติธรรม แล้วคุณเป็นคนที่ดื้อรั้นอย่างแรง ไม่ใช่ว่าใครจะ สามารถบงการคุณได้อะ คุณเป็นผู้ชายที่ดุดัน คุณเป็นผู้หญิงที่ใจคอเด็ดเดี่ยว คุณเป็นคนที่ ยอมหักไม่ยอมงอ เป็นคนดื้อ คุณเป็นคนที่สนใจแต่เรื่องเงิน มักอาภัพความรักมีแนวโน้มขึ้นคาน คุณต้องต่อสู้ดิ้นรนด้วยตัวเอง แต่คุณเป็นคนฉลาดพอที่จะ เอาตัวรอดได้ในทุกสถานการณ์ คุณเป็นที่นับถือของคนรอบข้าง คุณมักจะเจอกับคนที่เป็น คนไม่ดี คนที่โกหกนิสัยปิ้นป้อนชอบทรยศหักหลัง คุณเกลียดคนที่เข้ามาวุ่นวายกับคุณ คุณจะใช้วิธีการแก้ปัญหาโดยการพึ่ง เนี่ย อันนี้คือตำรวจ อันนี้คือทนายความ อันนี้คือคุณวิ่งหนีปัญหา คุณก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะ แต่คุณเป็นคนที่ ยอมหักไม่ยอมงอ ตัวคุณเองก็ไม่ต่างจากเขาอะตัวคุณเองก็ ทุกข์ใจ คนคนนี้เป็นคนดื่มเหล้าเก่งนะ แล้วเขาอยากจะชวนคุณอะไปเที่ยวอะเหมือนเขาเป็นคนที่กินเหล้าเก่งเขาอยากจะชวนคุณไปเที่ยวทะเลไปล่องเรือไป ไม่รู้อะก็คือ ตัวเขาเองเขาก็ เหมือนคุณก็ทุกข์เขาก็ทุกข์เขาอยากจะชวนคุณไปเที่ยว แต่ตัวคุณเองอะตัดสินใจแน่วแน่แล้วไงว่าคุณไม่เอาคนคนนี้ ทุกวันเนี้ย ไม่ใช่ว่าคุณ ไม่เจ็บนะตัวคุณเองคุณก็ มีความเจ็บปวดในใจ คุณก็เสียดายเขาเหมือนกันเพราะว่าคนคนนั้นน่ะ เขาเป็นคนรวยนะ เรามาดูสรุปนะ เหมือนคุณจะปล่อยวางกับเรื่องที่เกิดขึ้นได้ ในสายตาของคุณน่ะ คุณก็มองว่าคนคนนี้ เป็นคนดีคนหนึ่งนะ คุณกลับมองว่าคนคนนี้ เป็นคนเก่งมีความสามารถ เป็นคนดีคุณเหมือนกับว่าคุณปล่อยวางได้แล้วอ่ะคุณก็มองว่าเขาเป็นคนดีคนหนึ่ง แต่คุณก็เลือกแล้วไงว่าคุณจะไม่เอา เหมือนคุณน่ะมีคนที่ อยู่ในใจคุณอยู่แล้วอะณเวลาเนี้ยตอนเนี้ยคุณมีคนที่ อยู่ในหัวใจของคุณณเวลานี้ตอนเนี้ยมีใครบางคนที่ เขาอยู่ในใจคุณ แล้วคุณเองก็ มีความปรารถนาที่จะ รอเขาคนนั้น กับคนคนนี้ เขาเคยทำให้คุณเจ็บ แล้วคุณคิดว่าถ้าเขายังมายุ่งวุ่นวายกับคุณน่ะ คุณอาจจะต้อง ขอพึ่งบริการ ทนายความ หรือไปแจ้งตำรวจเพราะไพ่มันขึ้นมาแบบนี้ แต่นั่นอาจจะเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้ว คุณคิดว่าคนคนนี้ไม่ใช่คนดีพอที่ จะมาเป็นแฟนคุณได้ เขาเป็นคนที่ดีพอที่จะเป็นเพื่อนคุณ แต่ดูแล้วเหมือนคุณหันหลังให้เขาอะเหมือนคุณสนใจเงินมากกว่าคุณก็ คือคุณอะก็ฟังที่เขาพูดนะแต่ตาคุณอะ ก็เหมือนกับว่ามองไปที่ทางเงินมากกว่า เหมือนคุณยังคุยกับเขาได้อะแต่คุณไม่สนใจเขาสักเท่าไหร่ คุณกับเขาอาจจะมีประเด็นบางอย่างที่เคยทะเลาะกันแรงๆอะแล้วเขาก็ทำให้คุณน่ะเจ็บมาก แต่คุณก็เข้าใจนะว่า เรื่อง ของ การ ปรับตัวเข้าหากันหรือ relationship เนี่ยเรื่องของการ relationship เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ ต้องใช้ความอดทนน่ะ การที่คนสองคนน่ะ คุยกันไม่รู้เรื่อง ก็ไม่แปลก เพราะว่า มาจากกันคนละครอบครัว โตกันมาคนละแบบ ต่างวาระ ต่างการเลี้ยงดู แนวคิดไม่เหมือนกัน การใช้ชีวิตก็ไม่เหมือนกัน เขาก็คุยกับคุณไม่รู้เรื่อง คุณก็คุยกับเขาไม่รู้เรื่องอะ เหมือนคุณน่ะคิดไปอีกทาง เขาคิดไปอีกทาง เหมือนเขาอะจะคิดไปอีกทางหนึ่ง คุณก็คิดไปอีกทางหนึ่ง มันก็เหมือนกับคุยกันไม่รู้เรื่อง แนวคิดไม่ตรงกัน คุยกันไม่รู้เรื่อง คุณมองว่าคุณน่ะคุยกับคนคนนี้แบบผิวเผินได้ แต่ว่าพอจริงจังด้วยหรือพอเริ่มสนิทด้วยเนี่ย เขาไม่ใช่คนที่คุณต้องการ หรือคุณอาจจะมองว่าคนคนนี้เขาก็ไม่ได้มีความจริงใจอะไรให้คุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็เลยพยายามตีตัวออกห่าง แล้วคุณก็ไม่อยากให้เขามายุ่งวุ่นวายกับคุณด้วย ถ้าเขามายุ่งวุ่นวายกับคุณมากๆเนี่ย คุณก็คิดอยู่ว่าอาจจะต้องไปแจ้งความ ต้องพึ่งบริการทนายความ ต้องปรึกษากับทนายความ อาจจะต้องไปแจ้งตำรวจ เพราะคุณรู้สึกว่าคนคนนี้ก็ มีอาการทางจิตน่ะ คุณมองว่าคนคนนี้มีอาการทางจิต และอาจจะติดยาเสพติดด้วย สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีค่ะ